สวัสดีครับ สวัสดีครับทำมาหาเงินนะครับ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สวัสดีครับ โสพลนวรัตนาพงศ์นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทำมาหาเงินนะครับ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ฝากบอกหน่อยนะครับว่าภาพเสียงเป็นยังไงบ้าง เรียบร้อยดีไหม สวัสดีครับ คุณสมจิต เพิ่งเปิดเสียงครับ คุณบรรยง คุณกัญญา คุณวชิรา สวัสดีครับ เรียบร้อยดีไหมครับ ภาพเสียงเป็นยังไงบ้าง น่าจะโอเคนะ โอเค สวัสดีครับ ฝากกดหนึ่งกันเข้ามาหน่อยนะครับ ฝากแจ้งกันนิดนึง ถ้าเรียบร้อยทั้งภาพทั้งเสียงฝากกดหนึ่งกันเข้ามาหน่อยนะครับ วันนี้วันนี้คนเดียวนะครับธัญมัยพอดีติดภารกิจเมื่อสักครู่นี้เอง เพิ่งแจ้งมาเมื่อกี้นี้ ก็เลยฉายเดี่ยวนะครับ ถ้าสัญญาณเรียบร้อยก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ใครลงทุนทองคำบ้าง ทองขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวเช็คราคาล่าสุด เมื่อเช้านี้ราคาทองโดยสมาคมค้าทองคำขยับบวกเพิ่มขึ้นไปทันที สามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำหลังจากราคาทองคำในตลาดโลก ขยับขึ้นแรงมากนะครับ ก็มีมีปัจจัยบวกหลายต่อหลายเรื่องนะครับ ที่ทำให้ราคาทองคำขยับบวก และจริงๆทองเป็นบวกมา เอ่อในตลาดโลกเนี่ยทำสถิติสูงสุดในรอบ เก้า ปีมาแล้วหลายครั้ง เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแต่ส่วนใหญ่จะเป็นขาขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครมีทองคำอยู่ ถ้าไม่ตรงปกเหรอ เอ่อล่าสุดขยับบวกขึ้นไปอีก ห้าสิบ บาท เท่ากับตอนนี้ขยับบวกเพิ่มขึ้นไป สี่ร้อย บาทต่อบาททองคำแล้วนะครับ โอเค หนึ่งทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ทองคำแท่ง ขายออกมาร้านขายออกนะ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทถ้วน แล้วก็ทองรูปพรรณขายออก สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาทถ้วน วันนี้ปรับไปแล้วสองครั้งนะครับ เก้าโมงครึ่งทีหนึ่ง สิบโมงครึ่งทีหนึ่งขึ้นไปแล้ว สี่ร้อย บาทต่อบาททองคำ ใครถือทองอยู่ จะเทคเอาเอาไปขายเพื่อ เอ่อเอากำไรกลับมาบ้างก็เป็นช่วงจังหวะที่ดี แต่คนจะซื้อคงคงอาจจะต้องรอสักหน่อยหนึ่ง เมื่อวานได้มีโอกาสได้พูดคุยกับทางคนที่เขาอยู่ในธุรกิจทองคำก็มองว่ารอก่อนก็ได้นะครับ รอถ้าจะซื้อนะ รอเพื่อเพื่อให้มันย่อลงมาก่อน เพราะว่าในภาพใหญ่ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนครับ กดหนึ่งเข้ามาแสดงว่าภาพเสียงชัดเจน ส่วน คุณบรรยงที่บอกกดสองเข้ามาว่าภาพไม่ตรงปกอันนี้ข้ามไป <laughs> อันนี้ข้ามไป เดี๋ยวขออนุญาตอย่าเพิ่งไปไหนนะ ขออนุญาตเดินไปเอาของแป๊บเดียว โอเค อ่ะ กลับมาคุยกันต่อนะครับ สวัสดีครับคุณเจี๊ยบเจี๊ยบ สวัสดีครับคุณสุภาพิษ คุณพัญชนิสา โอ้ โอเคครับ ถ้า ถ้าเรียบร้อยชัดเจนก็ไม่ต้องรายงานกันเข้ามาแล้วครับ ขอบคุณครับหนึ่งเนาะ โอเค อ่ะ นอกจากเรื่องทองที่ ที่หยิบมารายงานกันก่อน เพราะว่าราคาขึ้นไป ขึ้นไปมากแล้วเนี่ย เรื่องอื่นๆ เอิ่ม ใครจองไปเที่ยวเราเที่ยวด้วยกันบ้างไหมครับ อ่า วันก่อนเล่าให้ฟังคุยให้ฟังว่า ทางกระทรวงท่องเที่ยวมีแนวที่จะทำรอบสอง หมายถึงทำ ตัว ตัวโครงการรอบที่สองใช่ไหมครับ จะกระจายไปที่เมืองรองมากขึ้นกว่าเดิม แต่มติครม.เมื่อวานนี้ออกมา มี มี มีการปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ ที่ ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะ เป็นประโยชน์กับคนไปเที่ยว แต่ก็ มีเงื่อนไขนิดหน่อยนะครับ คือพยายามให้คนไปเที่ยวในวันธรรมดามากขึ้น เรื่อง วอลเชอร์ ครับ เดิมทีเราจะได้ หกร้อย บาท แต่ตอนนี้เพิ่มเป็น เก้าร้อย นะ คนที่ไปเที่ยว คนที่จองที่พักนะครับ แล้วก็จะได้ วอลเชอร์ ได้ ได้คูปองไปทานอาหารต่างๆ เดิมทีเนี่ยได้ หกร้อย บาท ตอนนี้ถ้าใครไปพักไปเที่ยว ในช่วงเวลาวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์นะครับ จะได้เพิ่ม จาก เก้าร้อย เป็น จาก หกร้อย เป็น เก้าร้อย บาท ก็คือ เพราะว่าเพราะว่าวงเงินมันเหลือตามที่เราเคยคุยกันเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะพอจำกันได้ว่าวงเงินมันมันเหลือ จากทั้งเรื่องของตั๋วเครื่องบินเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็เลยทำให้ สามารถเอาเงินบางส่วนเนี่ยมาขยายความช่วยเหลือมุมที่ว่าเอามาทำให้คนให้ให้คนที่ไปเที่ยววันธรรมดาเพิ่มจากหกร้อยเป็นเก้าร้อยก็จะเป็นมุมที่ทำให้ให้กระจายเป็นการดึงดูดนะครับให้คนที่ปกติก็จะไปเที่ยวกันเฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมครับหรือว่าวันหยุดก็อาจจะ อาจจะ ดึงทำให้คนไปเที่ยวกันในวันธรรมดามากขึ้นซึ่งเป็นเรื่องดีนะเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่าก็จะกระจายรายได้สำหรับคนที่เขาเป็นผู้ประกอบการในพื้นที่ ในขณะที่นักท่องเที่ยวเองเราก็ไม่ต้องไป ไปเบียดหรือว่าไปแออัดจับผู้คนจำนวนมากแต่ก็ขึ้นอยู่กับความยืดหยุ่นของคนที่จะไปเที่ยวด้วยนะครับ อ่าสามร้อยบาทก็คือเอามาจากคือ เดิมทีเนี่ยการจองห้องพักโรงแรมถ้าจะให้ภาครัฐจ่ายในสัดส่วนที่ ในสัดส่วนที่ มากที่สุดเนี่ยเราจะต้องจองห้องพักคืนละ เจ็ดพัน ใช่ไหมแต่ปรากฏว่าตัวเลขสถิติที่ออกมาปรากฏว่าคนจองโรงแรมเฉลี่ยเนี่ยตก สามพัน บาทอ้าวเสร็จภารกิจแล้วเหรอ อ้าวอ้าวอ้าว
สวัสดีค่ะ
ไลฟ์มากสดมาก
ขอโทษ
สดมาก
ภารกิจคืออะไรรู้ไหมเจรจากับแบงค์อยู่
เออ
โอ้ย
อ๋อเอานึกว่านึกว่า
ขอบคุณค่ะ ไม่มีไม่มี
อ๋อเหรอเหรอเหรออ่า
มันไม่มีไม่ติดงานแต่ว่าคุยกับแบงค์รอสาย แบงค์สีน้ำเงินเจ้าหนึ่งนะคะ
อ๋อ <laughs> แบงค์สีน้ำเงิน
เขาอุตส่าห์อัปเดต
มีไม่กี่สีหรอก
แอปใหม่แล้วนะ
ใช่ใช่ทำเขาทำดีนะ
แอปใหม่ไม่เสถียร
เอาจริงดิ
ใช่ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็บอกเองว่ามันไม่เสถียรต้องขออภัยนะคะ คุณต้องไปที่สาขา
อ๋อ อ้าว
ค่ะ
อ่าไปแค่นี้แหละข้างหน้าเนี่ยมี
หน้าไหน
เบลไง
อ๋อ
มีอยู่มีอยู่ใช้สีน้ำเงินนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ น้ำเงินนี้น้ำเงินนี้
เออเออนั่นแหละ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 โอเค
เออเออเออ ค่ะ
อ่ะเล่าให้ฟังเรื่องราคาทองไป แล้วก็เล่าให้ฟังเรื่อง หกหกร้อยเป็นเก้าร้อยไปว่า
อืมค่ะ
ดึงคนไปเที่ยววันธรรมดามากขึ้นกว่าเดิมอย่างนี้เป็นต้นแต่ก็ยังไม่คิดจะไปอยู่ดี
อ่าฮะ อือหือ ค่ะ อ่า <laughs> อ่า คุณไพศาลประกันสังคมมาตราสามสามที่ยังทำงานอยู่แบบหยุดบ้างทำบ้างไม่มีโอทีทำบ้าง
เออใช่
ทางรัฐมีแนวคิดจะช่วยบ้างไหมครับพี่ แสดงว่าไม่ได้ประกันสังคมที่เขาจ่ายให้ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะที่เป็นหยุดงาน
เออเออ นี่สดคุณบรรยงบอกสดจริงอะไรจริงใช่เมื่อกี้ลุกไปเอาของจะไปเอาของก็ไม่ทัน
อืม <laughs> ค่ะ
จะไปเอาเสื้อ
อ๋อ
เอาคุยก่อนนะขอไปเอาเสื้อก่อนนะอ่ามีคนมาคุย
โอเคค่ะได้ได้มามามาตอบตอบเตงเตงเมื่อเช้าไปซื้อหมูทอดพริกไทยขีดละสามสิบบาทกินกับน้ำซุป โอเคหกสิบบาท <laughs> ขอบคุณคุณบรรยงนะคะ มีคำถามอีกไหม ของประกันสังคมเนี่ยไม่ไม่ก็ ช่วยเหลือเนี่ย เมษาจบไปตั้งแต่มิถุนาแล้วนะคะ หมายถึงว่าเขาให้สูงสุดสามเดือนเนาะ แต่ถ้าเกิดว่านายจ้างเราแจ้งหยุดงานแค่สิบห้าวันหรือสี่หรือแบบสามสิบวันเงี้ยเราก็จะได้แค่จำนวนวันนั้น ประกันสังคมนี่แสดงว่าจบไปละจบไปสักพักแล้ว แล้วก็ที่จบไปแล้วเหมือนกันก็คือเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาทนะคะ เงินเยียวยาเกษตรกร อันนี้ก็เหลือแต่ตกหล่น คนที่แบบเลขบัญชีไม่ถูกอะไรเงี้ย แต่คนที่ทำถูกทุกอย่างเนี่ยเขาก็โอนจบไปแล้ว เงินกลุ่มเปราะบางก็จบไปแล้ว ไล่ๆดูหมดแล้วนะเนี่ย อ่า สำหรับเงินช่วยเหลือช่วงโควิด สิบเก้า จะไม่มีแบบเงินให้เปล่าละ ล็อตสุดท้ายก็คือเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยที่ให้เปล่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อืม นั่นน่ะสิ
จะมีอีกไหมไม่มีแล้ว
ก็เลยมีความกังวลว่ามาตรการช่วยเหลือของ ของไทยเนี่ย ของบ้านเรามันจบไปแล้ว และอะไรที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจต่อ
เอ๊ะเมื่อวาน
ใครจะมากระตุ้นต่อดีกว่า
เมื่อวานเมื่อวานที่เราคุยที่เราคุยกับ
เพราะทีมเศรษฐกิจต้องเป็นทีมใหม่ อืม
เอ่อนักวิเคราะห์
ค่ะ
พี่อ้วนใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่ที่พี่อ้วนพูดบอกว่าเริ่มมีเริ่มเห็น
พี่อ้วน อือหือ
ที่เมื่อวานปะที่คุยไม่ใช่สิ
เมื่อวานวันจันทร์
เออ
เราคุยวันจันทร์ เมื่อวานนี้เองที่
เออ ที่บอกว่าในสหรัฐอเมริกา
อืม
เริ่มมีการพูดถึงการยกหนี้แล้วนะ
อ๋อ
อ่ะในสหรัฐอเมริกานะไม่ใช่บ้านเรานะต้องบอกก่อน
อืม ค่ะ อ่า Debt forgive
เออคือ
<clears throat>
ยกหนี้ให้กับบรรดา เอส เอ็ม อี ยกแบบยกเลยอ่ะแต่ว่าของอเมริกาเขาเขาเขาพิมพ์แบงค์ได้เองอะเนาะ
อือฮึ
เขาก็ทำอะไรก็ได้
<clears throat> ค่ะ
แต่บ้านเราคงไม่ใช่แบบนั้นเพราะแบงค์ชาติก็ออกมาพูดแล้วว่า
อือฮึ ค่ะ
ไม่ไม่มีแนวคิดนั้นเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่ามันจะกลายเป็นส่งเสริมวินัยทางการเงินแบบผิดๆ
ใช่
แต่มองอีกมุมนึงคุณอ้วนบอกว่าเอ๊ะมีคนมองว่า
คุณประกิต
เออคุณประกิตมองว่า
สิริวัฒนเกตอ่า Motion Partner
เฮ้ยจริงๆแบงค์ ชาติอาจจะเห็นบางอย่างก็ได้นะที่
ค่ะอืม
เป็นสัญญาณดีว่าไม่ต้องก็ได้
อืม ไม่ต้องยกหนี้เหรอ
ไม่ต้องยกหนี้ก็ได้อ่ะคือมองมองได้อีกมุมหนึ่ง
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่าสนใจในช่วงเนี้ยไตรมาสสามเนี่ยว่า
จะมีอะไรมาช่วยเพิ่มเติม
มาตรการไม่เหลือแล้ว
เอาไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือแล้วไม่เหลือแล้ว
อ๋อ จะ จะเหลือเงิน สี่แสนล้านจำได้ไหมคะ แต่อันนั้นน่ะ น่าจะได้ประมาณปลายกรกฎาที่อนุมัติเนี่ย
แสนแรก
แสนแรก
แสนแรกแสนแรก
ก็จะไปลงตามโครงการต่างๆไม่ได้แบบ
เออ
คนไทยทั่วไปได้หมดนะคะอือฮึ
ก็จะคาดว่าหวังว่ามันจะเป็นการสร้างงานเพราะว่าจะเป็นโครงการที่แต่ละหน่วยงานเขาส่งกันเข้ามาส่งกันเข้ามาสภาพัฒน์โดยคณะคณะคณะกรรมการกลั่นกรองมีหน้าที่กลั่นกรองว่าอันไหนเข้ากับสถานการณ์เพราะว่าหมื่น
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
แสนล้านบาทแรกเนี่ยอันนั้นคือช่วยเน้นช่วยเกษตรกรเน้นการสร้างงาน
ค่ะ เออ อะฮะ
ล็อตต่อไปก็จะเป็นเรื่องของพยายามไปช่วย
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ต่างๆบ้างแล้ว
อืมท่องเที่ยวอย่างเงี้ยต้องช่วยนะคะ
อ่า
อีกอย่างหนึ่งก็คือแม้จะดูมีงานนะ แต่บางเรื่องไม่มีคนทำเช่น
เช่น
ก่อสร้าง อ่า ภาคก่อสร้าง
อืมอืม
ภาคท่องเที่ยวอะไรที่ปกติเขาใช้แรงงานต่างด้าวเนี่ย
อืม
นะคะ เขาเคยแบบจ่ายเรทที่อาจจะต่ำ ต่ำกว่า สามร้อย หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจมันขับเคลื่อนไปได้ แต่ตอนนี้ก็ไม่มีแรงงานต่างด้าวด้วย จะมาจ้างคนไทยด้วยเรท
อืม
สามร้อย กว่า ก็ผู้ประกอบการไม่ไหว เฮ้ย มัน
อืม
กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอ่ะ เอออันนี้ก็ลำบากอยู่นะคะทำยังไงถึงจะช่วยได้
อืมอืม อืมอืม
ก็เลยมีแนวคิดว่าให้ต่างด้าวเข้ามาทำงานในบางอุตสาหกรรม ในการคลายล็อกเฟสหก
อ๋อใช่ใช่เพราะว่าวันนี้
เห็นด้วยกันไหม
<laughs> อ่ะแสดงความคิดเห็นกันเข้ามา
<laughs> วันนี้อ่า
แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้
ค่ะ เห็นด้วยกันไหม ถ้าให้แรงงานต่างด้าวเข้ามานะคะเพื่อที่จะ
เออ
<coughs> นี่แหละ ตักอาหารกันให้เรากันต่อไป อ่า หรือว่าในภาคก่อสร้าง ที่ก็รู้อยู่ว่าคนไทยไม่ทำไง ก็เลยแบบยังไงดี
ใช่
วันนี้
วันนี้สบคชุดใหญ่จะพิจารณาตามข้อเสนอ
ค่ะ อืม
เรื่องการยืดระยะเวลาพรกฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือน
อือฮึ
อันนี้ไม่ต้องแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเราเข้าใจว่า
อืม
คงจะมีคนเห็นต่างกันเยอะมาก
เออๆ
แต่ว่าเขาก็เขาก็ทางเห็นคุณวิษณุเครืองามเมื่อเช้าบอกว่าพรกฉุกเฉินเนี่ย
ๆ ๆ ค่ะ
เอ่อ เป็นเรื่องจำเป็นในแง่ของการให้เจ้าหน้าที่เขาทำงานควบคุมโรคได้ดีมากขึ้นกว่าเดิม
อืม อือฮึ
ซึ่งแน่นอนก็ต้องมีคนที่เห็นต่างอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
ว่าหลายคนก็อยากให้ยกเลิกพรกฉุกเฉิน แต่ว่าทั้งเรื่องทั้งเรื่องคลายล็อกเฟสหก ทั้งเรื่องพรกฉุกเฉินเนี่ยวันนี้สบคชุดใหญ่
อืม
จะต้องเคาะเพื่อเอาเข้าครม.
อืม อืม
สัปดาห์หน้า
อืม
ซึ่งสัปดาห์หน้าเนี่ยจันทร์อังคารหยุดด้วยนะ
แล้วเขาไปประชุมกันวันไหนพุธเหรอเออปกติก็จะเลื่อนไปนะคะเป็นวันพุธ
เออ ยังไม่แน่ใจน่าจะพุธหรือเปล่าใช่เลื่อนไปหนึ่งวัน อืม
อืม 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 เจ้ายังบ่ได้จ้างเลย สิบสาม หลัก
คืออะไร
ยังไม่ถูกต้องยังบ่ได้เจ้า ก็คือยังไม่ได้เงินใช่ไหมคะอ่า
อ๋อ
เลข สิบสาม หลักไม่ถูกต้อง ก็ต้องไปแต่เราไม่ทิ้งกันนี่
เออ มันจบไปแล้วเอาจริงๆคือมันจบไปแล้ว
จบไปแล้วเนาะอ่าแก้ก็อะไรก็อาจจะไม่ทันแล้ว เพราะตอนนั้นเขาบอกให้อุทธรณ์แล้ว
อืม
เขาก็
อืม
เขาก็ได้เคลียร์ยอดที่อุทธรณ์ไปหมดแล้วด้วยนะคะเออ
มันเลยเวลา อืม มันเลยเวลาแล้ว
คุณวโรสวัสดีค่ะ สมชัยสวัสดีค่ะคุณทวัฒน์นะคะ
สวัสดีครับ
อืม
วัคซีนช่วงนี้มีข่าวเยอะมากนะ
ใช่ จากที่อังกฤษจากที่จีนด้วย
เออ ล่าสุดจีนบอกว่าเริ่มทดสอบวัคซีนขั้นสุดท้ายแล้วนะ
อืม ค่ะ อือฮึ
เออ ในบราซิลของจีนนะ
อือฮึ
แต่ไปทดสอบกับอาสาสมัครในบราซิล
อือฮึ
แต่ เก้าสิบ วันถึงจะรู้เรื่อง
อืม
เมื่อเช้ามีโอกาสได้ฟัง
ค่ะ
คุณเศรษฐาทวีสิน
อืม
พูดจริงๆพูดในภาพรวมของอุตสาหกรรมก่อสร้าง
ค่ะ
แต่มีประเด็นหนึ่งเรื่องพูดถึงวัคซีน คุณเศรษฐาบอกไม่ได้ไม่ได้ให้ความน้ำหนักกับเรื่องวัคซีนมากที่สุดนะ
ที่จะทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะ
ที่ทำให้เศรษฐกิจฟื้น
ใช่ เพราะว่าวัคซีนมีวัคซีนรักษาโควิด
อืม
สิบเก้า ได้
อืม
เดี๋ยวอีกสักพักไม่กี่ปีอ่ะ
อืม
มันก็จะมีโควิด
โลกใหม่ก็
ยี่สิบ มา
เออ
เพราะว่าย้อนกลับไปมันก็จะมีเมอร์สมันมีซาร์
มันกลายพันธุ์เร็ว เออ
แล้วก็ต้องหาวัคซีนมารักษารักษาไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น
อา
แกไม่ได้มองว่าสุดท้ายอ่ะวัคซีนจะเป็นคำตอบสำหรับทุกอย่าง
อือฮึอือฮึ
แต่ว่าเรื่องเรื่องการดูแลตัวเองความแข็งแรงของร่างกายเราเอง
ถูก ใช่
การระมัดระวังตัวต่างหาก
อา อา
ที่จะที่จะช่วยทำให้เราอยู่รอดไปได้
ค่ะ อันนี้ในส่วนบุคคล ในประเทศก็ใช้คำเดียวกันเลย
อ่า
การดูแลตัวเอง ผลิตในประเทศ กินเองในประเทศ ทำมาค้าขายเองในประเทศโดยไม่ต้องพึ่งคนอื่นอะ
อืม
อันเนี้ยมันจะทำให้เราอยู่รอด
เออ หรือย่อส่วนลงมา
เนาะ
อันไม่ใช่เป็นเรื่องคนแต่ไม่ใช่เรื่องสุขภาพ
เออ อา
เป็นเรื่องสุขภาพทางการเงิน
อืม
นี่เรื่องสดๆเราเพิ่งคุยกันเมื่อเช้านี้
อืม <chuckles>
ว่าการการการมีสุขภาพทางการเงินที่แข็งแรง เช่นเรื่องของการวางแผนที่ดีการมี
ค่ะ เงินเก็บ
เงินที่จะรองรับสถานการณ์ที่เราคาดไม่ถึง
เนี่ย ค่ะ
ก็จะช่วยทำให้เรา อุ่นใจได้
อืม
คือลำบากทุกคนอยู่แล้ว สมมติถ้าต้องตกงาน
ใช่
แต่ว่าการมีรองเงินที่ก้อนหนึ่งเอาไว้เป็นเหมือนกันชนนะมันก็จะทำให้เราสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องทุกข์มากจนเกินไปคือทุกข์แน่
ค่ะ เออ เออ ใช่ เนี่ยไม่ ไม่ต้องรอแบบอีก ห้า วันเงินเดือนจะเข้าไหม หก วันเงินเดือนจะเข้าไหม
เออ
จะสิ้นเดือนเนี่ย
อ่า
อย่างน้อยเรามีกันไว้ สอง เดือน สาม เดือน แล้วก็จะพอยืดไปได้เนาะ
แต่เข้าใจอยู่นะว่ามีคนก็คงจะคิดว่าช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะมานั่งคิดถึงเรื่องการออมการลงทุนอะไรต่างๆ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ก็ ก็ ก็ลอง
เก็บเงินอย่างน้อยนะ
เออ นะถือเงินสด
อาค่ะ อย่างน้อยนะ ไม่ใช้จ่ายอะไรที่ฟุ่มเฟือย ไม่ให้เงินไหล
อะไรที่ไม่จำเป็นนะครับ เก็บไว้ก่อน
<chuckles>
อันนี้บอกตัวเอง
ค่ะ มีข่าวเราไม่ทิ้งกันรอบ สอง จริงหรือเท็จครับ
คุณบัณฑิต
ณ เวลานี้ เท็จ
ยังไม่
อยู่
ณ เวลานี้ยังไม่มีอะไรยืนยันตามนั้น
ไม่ได้ยินไม่ ไม่ไม่
ไม่มี
ไม่ชัดเจนเลยถ้าจากผู้หลักผู้ใหญ่
ไม่มี
อะไรเงี้ยนะ
อืม
เราไม่ทิ้งกันรอบ สอง นะคะ ไม่มีเนาะ
คุณสุทธิสาร
ไวรัสก็เหมือนสิ่งมีชีวิตเหรอคะ หาทางรอดของตัวเอง เชื้อใหม่ก็จะเกิดขึ้น
อ่าใช่นี่ยังไม่นับรวมนะว่าตกลงสุดท้ายเนี่ย
ก็จะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ
โควิด
ค่ะ
สิบเก้า มันเกิดจากอะไรกันแน่
อืม ตัวอะไรใช่ไหม <chuckles>
<laughs> หรือ หรือใครทำ
เออ อาๆๆๆค่ะ
เออแต่กระแสเรื่องนั้นเริ่มเบาบางแล้วนะ เริ่ม เริ่มไม่
ใช่
ไม่ได้สาดเข้าหากันแล้วว่า
มันก็มีศัพท์ใหม่ๆ อะ
ใช่
อย่างเมื่อก่อนเราพูดถึงคำว่า globalization โอ้โฮ
อ่า
โลกทั้งโลกเนี่ยมันเชื่อมกันหมด มันไร้พรมแดน
อืม อืม อืม
ไทยก็เราทำการเกษตรเก่ง
อืม
น่ะ เราก็ เราก็ทำเกษตรอย่างเดียวเลยแล้วกัน
อืม
เรื่องราคาไม่พูดถึง <chuckles> อ่ะ แต่เราเก่งเราปลูกแล้วก็ส่งออก ส่งออก ส่งออก เป็นไงล่ะ เก่งเกินไป พอส่งออกไม่ได้ ล้นในประเทศอีก อะไรเงี้ยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องผลิตเอง บริโภคเองเพื่อให้เกิดความสมดุลละนะคะ globalization คำนี้ไม่มีละ
อืม
มันจะเป็น deglobalization แทนนี่เป็นต้นนะคะ
อ่า อ่า หรือหรือเรื่องที่เรา
อืม
เราเดือดร้อนกันหนักๆตอนนี้เพราะว่าเราพึ่งการส่งออกเยอะ
อืม อืม
ซึ่งจริงๆเป็นโครงสร้างที่เป็นแบบนี้มาหลายสิบปี
ใช่
มาก อีตอนที่โลกทั้งโลกมันเศรษฐกิจมันดีมัน globalization
อืม ใช
เราก็โอ่เค เราก็เติบโตได้แต่ว่าเรื่องของการพูดถึงการพึ่งพิงเศรษฐกิจในประเทศก็พูดถึงกันมานานมากแล้วแต่มันก็ยัง
เนาะ เนาะ กับเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะคะ
มันก็ยังเล็กๆอยู่
อ่ะ การท่องเที่ยวก็ถือเป็นการส่งออกนะ
อืมอืมอืม
อ่าเรียกอย่างนี้ก็ได้เนาะ
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นนะ
เพราะอะไร เราส่งออกบริการแต่เราให้เขามาจ่ายตังค์ที่นี่
เออ ใช่
เออ เราก็ทำบริการให้เขา แล้วเขา เราก็ได้เงินตราต่างประเทศมาเนาะแต่เขามาจ่ายตังค์ที่นี่ไงที่บ้านเรา
เฮ้ยถ้าถ้า ถ้ามองมุมเนี้ย ถ้ามองมุมเนี้ย เศรษฐกิจไทย
อืม
เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือส่งออกหมดเลยนะ คือหมดเลย เพราะนั้นยากมาก
เออ เออ
คุณดาริกาถามว่า
ค่ะ
กฟน.การไฟฟ้านครหลวงมีมาตรการจะตัดไฟฟ้าไหมคะ ค้างค่าไฟ สี่ เดือนค่ะ สถานการณ์โควิด กฟน.ว่าจะไม่ตัดจริงไหมคะ
ก่อนหน้านี้จริง บอกว่าไม่ตัด
คือคือ คือตอน ตอนที่เขามีมาตรการช่วยเหลือค่าไฟตอนนั้นนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่ตัด
ค่ะ
ตอนนั้นนะไม่ตัด
แต่ว่าค่าไฟของเดือนแต่ละเดือนน่ะ ก็ขยับไปจ่าย โอ้โห ขออภัยจำไม่ได้แล้ว สับสนมากกับตัวเลข น่าจะไปจ่ายได้แบบกรกฎาสิงหา ตุลา อ่ะ กันยาตุลา อะไรประมาณนี้เลยของค่าไฟเดือนต้นๆ
เออ
ทีนี้เนี่ย
แล้วมันจะต้องมี
ทั้งปีน่าจะยังผ่อนได้อยู่นะ
แล้วมันจะมี มันจะมี เขาจะเขาจะต้องมีเป็นหนังสือ
อืม อืม
เป็นเหมือนใบเตือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาอยู่ตลอด อันนี้ผมรู้
อืม
เพราะว่าผมได้มา
อืม <chuckles> ค่ะ
ใบเตือนมาเราก็ก็ก็จะได้รู้ว่าถ้ามีใบเตือนใบนั้นมาครับแสดงว่าอ่ะท่าทางไม่ดีละเขาอาจจะตัดภายในวันนี้วันนี้ไปชำระวันนี้ผมเคยได้รับจดหมายแล้วผมโดนตัดมาแล้ว
อืม ค่ะ อือฮึ อืม
แต่เดี๋ยวนี้โดนตัดก็ก
วัน็เดียวกลับมาเลย
เช้าถึงเย็นนะครับ
ใช่
จ่ายเช้าเย็นเขาบอกเลยว่า
เอาหม้อกลับมาให้แล้ว
เออแป๊บเดียวเพราะเขามันเป็นออนไลน์มันง่ายมากเราโอนเงินจ่ายเขาปั๊บแล้วแล้วค่าปรับ
ใช่ เออๆ อ๋อเขาแค่ตัดเหรอ สรุปเขาไม่ได้ยกหม้อใช่ไหมคำว่ายกนี่คือเขาไม่ได้ยกหมายความว่าทำไมเอากลับมาเร็วจัง
ไม่ได้ยกไม่ได้ยกไม่มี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  ไม่มีตอนนั้นคืออันนี้คือที่คอนโดล่าสุดเนี่ยครับเมื่อสักสองเดือนที่แล้วเผลอๆตอนนี้โดนตัดอีกแล้วเนี่ยแต่ก่อนโดนตัดต้องไปที่ที่ทำการและจ่ายค่าปรับสองร้อยเลยจำไม่ได้ตอนนี้สี่สิบบาท
เออๆ เออ <chuckles> ถูกๆ อา
แล้วทำเช้าเย็นมาแล้ว
เออ
แต่ทางที่ดีกูอยากให้เขาตัดดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ อ่า มีพูดถึงการเมืองสหรัฐมา
โอ้โห
พี่แทมมี่ ลัดดา รักวล มีโอกาสได้เป็นรองประธานาธิบดีอเมริกาไหมครับพี่
ถ้าลงก็มีสิทธิ์แหละ
โดยลูกครึ่งไทยเนาะ
เออลงก็มีสิทธิ์แต่ว่า
โดนัลด์ทรัมป์จะได้เป็นต่อหรือเปล่าอันนี้
<laughs>
น่าสนใจมากกว่านะคะเออ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เออเอออ่ะประมาณนี้ครับประมาณนี้สิบโมงห้าสิบละไปละวันนี้วันอะไรวันนี้วัน
ๆ ค่ะ วันนี้วันอังคารค่ะ อังคารอยู่เลยเนาะจริง
จริงเหรอ พุธธัญมัย
เฮ้ยวันนี้พุธแล้วเหรอ อ๋อ วันนี้วันพุธค่ะ
เมื่อกี้แกเพิ่งบอกฉันเอง
เมื่อวานประชุมครม.เออใช่
เอออ่ะพรุ่งนี้พฤหัสก็อยู่ปกตินะ
พรุ่งนี้
ไม่ได้ไปไหนอยู่ปะเอานึกตารางชีวิตตัวเองเอา
อยู่นะคะ
อยู่นะไม่น่ามีอะไรนะครับเดี๋ยวสิบโมงครึ่งมาเจอกันเหมือนเดิม
เออเออเออน่าจะอยู่ ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ไปละสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขายทองกันนะ ขายเปล่าตกลง
ถ้ามี
<chuckles>